มันออมได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกดังมาจากฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยหนูออกมา
ใช่จ้ะใช่ลุงสมหมายไหม
ใช่ใช่อยู่เอง รู้เอาของมาเอามาคืออ๋อ
เอาอะไรมาคืน
อ่าอะไร โทรศัพท์โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อโทรศัพท์ เอามาคืนเหรอ
โอ้ ฮะ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเปด้วยนะคะทุกคน ก็ วันนี้มาเดินป่าเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะออมเพิ่งเดิน เข้ามาสู่เส้นหลักเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในช่องเดียวกันเนาะจาก อี พี ที่แล้ว ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ว่าก็ยังไงก็ฝากพี่พี เอฟ ซี เนี่ยติดตามไว้ทั้งสองช่องเนาะเพื่อที่ว่าคลิปมันเด้งเนี่ยสามารถดู ติดต่อกันได้ทั้งสองช่องเลยหรือว่าตอนนี้มีใครดูติดต่อกันสองช่องไหมดูแล้วเข้าใจ เนาะ ถ้าดูเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็ดีใจมากๆที่ เอฟ ซี แบบ ติดตามไว้ทั้งสองช่องนะสำหรับคนไหนที่ดูแล้วงงๆหรืออะไรเนี่ย แนะนำกดติดตามไว้ทั้งช่องเดินทางสไตล์ออมแอมแล้วก็ช่องเดินป่านาเปนะคะทุกคน ก็ต้องกราบขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยที่ทำคลิปทั้งสองช่องซึ่งทั้งสองช่องนี้ก็ได้มีรายได้สร้างรายได้ได้แล้วนะคะทุกคนก็เลย อยากจะทำทั้งสองช่องเพื่อที่ว่าออมจะได้มีรายได้ส่วนเนี้ยไป ทำ อ่าอย่างอื่นเนาะไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะทุกคนอาจจะไม่ได้ใช้แค่ส่วนตัวนะคะทุกคนก็อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี support นะติดตามไว้ทั้งสองช่องนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเปิดเปิดช่องมาเพิ่มอีกช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องคู่กันกับพี่แฝดนะทุกคน ซึ่งเราจะขายของในช่องนั้นๆนะคะเพื่อสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะแล้วก็มีแม่ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์ว่าพี่แฝดอะไรนะ แบบประมาณว่า พี่แฝดอะค่ะ ไม่สมควรย้ายกระเป๋าเงินจากแฝดใหญ่มาใช้ร่วมกันกับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องกราบขออภัยด้วยนะที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะเพราะว่าการที่เราสร้างรายได้ร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นช่องอีกช่องนึง ก็คือช่องที่เราจะทำคู่กันเนี่ยอาจจะเป็นรายได้ร่วมกันแต่ยังไงเราหารกันแน่นอนนะทุกคนเราไม่ได้แบบ เอามารวมกันอยู่แล้วนะเราทุกอย่างหารสองนะทุกคนซึ่งเป็นการที่เราจะไม่เอาเปรียบกันถึงเขาจะเป็นผู้ชายนะทุกคนแต่ออมก็ไม่ไม่เอาเปรียบเขานะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ได้ยินมี เสียงคนเดินนะทุกคนในป่า ตอนนี้ออมเดินมาจาก ทางที่ลงไป อีกจุดหนึ่งนะ แล้วไปเจอกับท่านชีปะขาวนะจากคลิปที่แล้วเนาะเผื่อพี่พี เอฟ ซี ดูไม่ประติดประต่อกัน ท่านเตือนว่าทางนี้เป็นเป็นทางไม่สมควรไปนะ บางคนก็ไปแล้วไม่กลับมาอะไรอย่างนี้เนาะผมก็เลยได้เปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ ไปตามเส้นหลักเลยนะเพื่อที่จะเดินทางไปหาลุงสมหมายนะทุกคนเอาผักให้คุณลุงเนาะ โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาต เดินทางต่อแล้วกันหลังจากที่นั่งพักได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดคลิปให้ พี พี เอฟ ซี ชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียง ของใครนะแต่เมื่อกี้เอาเอาหมามาด้วยนะทุกคน ก็น่าจะเป็นเสียงของไอ้สองตัวนั้นนะ เปล่า ก็ ทุกคนก็หวังว่าจะเข้าใจเนาะที่ยอม กลับมาทำคลิปอีกครั้งออมก็อยากจะได้แรงบันดาลใจเนาะ ไม่ใช่คำพูดต่างๆนานานะแต่ออมก็ไม่ได้สนใจหรอกพี่ หลายหลายคนก็ไม่สนใจนะ แต่ มันก็ท้อแท้เนาะพอเจอคอมเมนต์ลบๆมันก็ท้อแท้ หรือออมจะไม่อ่านคอมเมนต์เลยดีมันช่องอื่นๆเลยดีไหม <laughs> ก็ ทำยากนะไม่อ่านคอมเมนต์เลยมันก็ แย่นะเราก็ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงตัวเองยังไงนะ แต่ก็ อย่าเอาใจคนอื่นมาใส่ใจเราเนาะ คนเรามีความเห็นแตกต่างกันไป ก็ ในช่องหนึ่งเนี่ยยัง ยังคิดชื่อช่องกันไม่ได้นะพี่พี่ที่ว่าจะขายของในช่องนั้นแล้วก็ ทำคลิปคู่กันในช่องนั้นเนาะ อ่ะอาจจะเร็วๆนี้แหละอีกสองสามวันนี่แหละมีช่องใหม่แน่นอนนะ เดี๋ยวมาโปรโมทช่องใหม่นะ เดินตามเส้นทางหลักเลยนะ ตามที่ท่านชีปะขาวบอกว่าถ้าเดินก็เดินตามเส้นทางหลักไม่ต้อง ถ้าเจอเส้นเล็กไม่ต้องลงไปนะ โอเค วันนี้ที่มาคนเดียวเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่แฝดเขา เขาไปป่าดิบชื้นนะพี่พี่ออมไม่ได้ไปนะ รู้สึกว่าแผลตรงขาเนี่ยมันยังไม่หายก็เลยยังไม่อยากไปตรงป่าดิบชื้นสักเท่าไหร่ ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกันเลยทุกคน ได้ยินไหม ดังมาจากฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวออมจะลองลองเดินเข้าไปดูนะ ตอนนี้ออมเดินมาตามเสียงนะแต่ก็ไม่เจอนะ แต่ เราจะฟังคำท่านชีปะขาวเนาะ เราจะไม่ลงไปมั่วซั่วนะพี่พี่ เสียงชัดมากได้ยินไหม ป่าก็ค่อนข้างที่จะ รก นะจริงๆแล้วเนี่ยผม จำทางได้แล้วนะ ตรงนี้แหละที่ทางเข้าไป จุดที่คุณลุงเคยอยู่ว่าลุงน่าจะกลับมาหรือเปล่า หรือไปอยู่ที่เมืองลับแลถาวรก็ไม่รู้นะ ต้องไปดูนะ โอ้ คน อันนี้มันเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะ ใหญ่มากพี่พี่ เห็ดอะไร เต็มเลย สีน้ำตาลนะขอบสีขาวแต่ว่ามันสวยนะพี่พี่ เต็มเลยทุกคน แต่ว่าก็ยัง ก็ยังได้ยินเสียงผู้ชาย มันเยอะมากเลยสิ โอ้ พี่ผมว่าคุณลุงต้องกลับมาแน่ๆเพราะว่า จุดที่ทุกคนที่คุณลุงอยู่มีน้ำแล้ว ว้าว ว้าวมากจริงๆเดี๋ยวหาที่ลงก่อนนะพี่ หาที่ลงก่อน ลงไปทางไหนได้ แต่ว่าแต่ทำไมมันเป็นสีน้ำตาล จำทางลงไม่ได้พี่พี่ เดินไปทางนี้แล้วก็ ลงทางนี้หรือเปล่า อาจจะใช่นะไป ไปไปไป ไป เอ๊ะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเสียงใคร ดังไม่หยุดเลยนะ เจอเป็นเห็ดด้วยนะ เน่า เห็ดเน่าแล้ว ใกล้ถึงแล้วพี่พี่ จะเจอลุงไหมมาลุ้นกัน โอ้ จุดที่ลุงอยู่มีน้ำแล้วพี่พี่ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ ไม่แปลกที่ลุงจะเลือกอยู่ที่นี่นะลุงก็คงรอฝนเนาะ ลุงไม่อยู่นะ ที่พักคุณลุงโดนน้ำท่วมแล้วนะทุกคน แถวเนี้ยเหมือนน่ามีเห็ดมากแต่ก็ไม่มี ที่ทุกคนหาไปแล้ว ที่พักคุณลุงน้ำท่วมแล้วไปไงล่ะทีนี้ โอ้ ลมแรงมาก อากาศดีเลยอะพี่พี่ ลุงไปอยู่ไหนเนาะ น่าจะอยู่ที่เมืองลับแลแน่เลยทุกคนไม่เห็นลุงเลยนะ ใครอยากรู้จักคุณลุงนะคะสามารถกดเข้าไปดูได้ในคลิปยอดนิยมนะคะ ลุงชื่อคุณลุงสมหมายนะคะก่อนหน้านี้คุณลุงได้ใบหัวใบหัวว่าใบหวย เอฟ ซี ถูกนะคะ เป็นคุณลุงคนป่าที่อ๋อมได้มาเจอที่นี่นะคะ ก่อนที่จะเจอลุงครั้งแรกเนี่ย ลุงมาขโมยกินขนมนะพี่ก็เลยจับได้ขนาดคาเขาว่าเป็นลุง ร้อนค่ะ พักตรงนี้ก่อน รอคุณลุงนะพี่ เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็มารอลุ้นกัน อากาศร้อนมากๆแต่ก็มีลม มีลมพัดเนาะ ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์นะคะที่นี่ ห้วยเถาวัลย์ ออมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ที่ให้คุณลุงไปเนี่ยคุณลุงยังเก็บไว้อยู่ไหม ออมยังไม่ได้เอามานะทุกคนโทรศัพท์ยังอยู่ที่ลุงนะเพราะว่า ออมไม่ได้มาหาคุณลุงเลยตั้งแต่เจอกับคุณลุงวันที่ฝนตกวันนั้นนะ วันนั้นฝนตกเอาของกินไปให้ลุง แล้วลุงก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาคืนเพราะคุณลุงลืมนะ ไม่รู้ว่าแบตหมดแล้วละมั้ง ไม่รู้ได้ไปถ่ายบ้างหรือเปล่านะบอกให้ถ่ายนะทุกคนแต่ก็ถ้ามันผิดกฎบ้านเมืองเขาอ๋อมก็บอกว่าไม่ต้องทำแต่ว่า คุณลุงเขา ท่านผู้นำพงเนี่ยอนุญาตนะอนุญาตแล้วอ๋อมตอนแรกท่านผู้นำพงคิดว่าอ๋อมเป็นคน ให้คุณลุงเอาไปถ่ายนั่นแหละ แต่จริงๆมันก็อ๋อมนี่แหละทุกคนแต่เพียงแค่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นอ๋อมก็ถือว่าซื้อให้คุณลุงไปเลยเนาะ ถือว่าซื้อให้คุณลุงไป อากาศดี เสียง เสียงมันมีคนเดินมา คุณลุงหรือเปล่า มันออกได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกดังมาจากฝั่งนู้นนะ
ลูก รอมา
เฮ้ย ลุง
ให้หนูออกมา
ใช่จ้ะใช่ลุงสมหมายไหม
ใช่ใช่อยู่เอง ไปไหน
สวัสดีค่ะคุณลุง
เออ เอาไปไหน
หนูเอาผักมาให้ลุง
ข้านะ
ผักมาจากที่ไร่
เอามาให้ดูอีกเหรอ
ใช่
โอเคจ้า
เอาแล้วทำไมวันนี้ถึงอยู่ที่เนี่ย
รู้ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ลุงมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
คุณอาโพให้ลูกมาฟาดตรงนี้
อ้าวแล้ว อ๋อแล้วไม่ได้ไปทำงานข้างในแล้วเหรอลุง
หาอยู่แต่ก็กาดต่อเย่
กลับตอนเย็น
ฮะ
ไปนอนนู่นเหรอ
หาแล้ว
อ๋อมาตอนเช้าแล้วก็เย็นก็กลับอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอามาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะลุง
มีนาแล้วสวยไหม
สวยสวยสวย
ดีใจมากได้กลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้ว
ดีใจนะที่ได้กลับมาอยู่บ้านตัวเอง
เข้ามาเข้ามา
<laughs> จ้ะจ้ะลุงนั่งตรงนั้นแหละลุงนั่งตรงนั้นแหละเออ
โอ้รู้มาหาหลายวันแล้วไม่เจออเลย
มามาที่นี่หลายวันแล้วเหรอ
ฮะ
หนูไม่ค่อยได้มาเดินป่าเลยช่วงนี้ค่ะลุง
ออกไปไหนมา
กลับบ้านมาเนี่ยไงไปเอาผักมาให้ลุงเนี่ยไง
โอ้ รู้คิดถึง
อืมคิดถึงเหมือนกันค่ะลุงเออ แล้วนี่ลุงสบายดีใช่ไหม
สบายดีมารู้เอาของมาเอามาคืออ๋อ
เอาอะไรมาคืน
อ่าอะไร โทรศัพท์โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อโทรศัพท์ เอามาคืนเหรอ
โอ้ ฮะ
เอามาคืนทำไมอ่ะทำไมไม่เก็บไว้ใช้อ่ะ
มา <coughs> เดี๋ยวหาลูกกลัวหา กลัวหา
กลัวกลัวหาย
เออคุณอาโพก็บอกว่า เอาไว้ก็ไม่ค่อยได้ช้าไปไปคือออกเลย
เอาไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ๋อ
เดี๋ยวหา อาลูกถ่ายรูปว่าเพี้ยเลย
ถ่ายรูปมาเต็มเลยเหรอ
เออดูดูสวยๆหานั่นเลย
อ๋อโอเคโอเค คนลุงเอาโทรศัพท์มาคืนนะ
ออกเข้ามาหน้านี้ ดูอยู่ข้างหลังนี่ดูดูความปลอดภัยอยู่
อยู่ข้างหลังนี่เหรอ ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ๋อ
ถ้าดูดูทั่วเลย
เอาลุงแล้วนี่ถ่ายรูปมาเยอะเลยเหรอ ถ่ายวิดีโอมาด้วยไหม
ใช่ใช่อันนี้มันด่าไปแล้วผ่านแล้วมั้ง
อ๋อ มันพังเหรอ
ไม่รู้ด่าไปเลย
ดับไปเลย อ๋อ
มันคือเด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 อะไรไม่รู้
อ๋อ น่าจะแบตหมดหรือเปล่า
ไม่รู้รู้ไม่รู้ปะกะ
ลุงทุกคน ลุงเอาโทรศัพท์มาคืนนะ ก็เคยให้คุณลุงไว้นะ ไม่เป็นไร ลุงบอกว่าไม่ได้จำเป็นที่จะใช้ก็โอเคไม่เป็นไร ลุงใช้อีกไหมเดี๋ยวหนูไปชาร์จแบตให้
มาแล้วมาแล้วเอาเก็บเก็บไป
ไม่เอาแล้วเหรอ กินข้าวยังคะ
ลูกกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมาแล้วเหรอ
รู้อยู่ รู้อยู่สบายมากเลย
สบายเหรอ อืมดีแล้ว
มีข้าวมีอะไรกินมีเสื้อผ้าใส่
อ๋อทำไมใส่ได้ใส่รองเท้าด้วย ปกติไม่เคยเห็นใส่รองเท้าเลย
นี่นี่นี่ รองเท้าใส่ดีมาก
ใส่ดี
รู้ไม่ชอบใส่นะแต่พอใส่แล้วรู้สึกเดินสบายขึ้น
เออ ก็ต้องใส่นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยว
คุณอาโพหาให้ในหมู่บ้านสายหมอก
เอามาจากหมู่บ้านสายหมอก
อาเอามาให้ลุงใส่
มีคนเอามาให้ อืม
เอามาหน้านี่เนี่ย
โอเค ได้ได้ เดี๋ยวหนูเอาผักให้ลุงนะ ก่อนกลับแล้วกัน
นะ
กระเป๋า วางกระเป๋าไว้ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวเพิ่งเอามาก็ได้
เออเออ
เดี๋ยวไปห้าโคขนาดทากี
เออเอาไว้ให้คนข้างในทำกินเนาะ โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ได้เจอลุง
ดีใจมากเลยได้เจอออกมา
อ๋อ ดีใจเหมือนกันค่ะลุง มีโอกาสก็ออกไปข้างนอกบ้างก็ได้นะลุง ลุงอยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรข้างในมีหมดแล้ว
ข้างในมีหมดแล้ว
ลุงสบายมากเลย อยู่ข้างในลุงดีใจมากมีเพื่อนเยอะ
อืม มีเพื่อนเยอะ
มีเพื่อนเยอะมีของกิน เออ
ไม่รู้ว่าลุงสบายใจที่ได้ปิดหน้าหรือเปล่านะ อืม
ลู ลู มีความสุขแล้ว
หนูกลับบ้านมีคนถามถึงลุงด้วยนะ
เหรอ
ใช่
บอกไม่ต้องไปห่วงลุงนะ
หนูบอกแล้ว หนูบอกให้ทุกคนรู้แล้วแหละว่าลุงสบายดี
ลุงสบายดี ไม่ต้องห่วงลุง ลุงจะ ลุง จะหาของมาให้ออกได้ได้ของมีค่า
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา ของมีค่าไม่เอา
ลุงได้มาลุงทำงานลุงได้มา
ทำงานแล้วได้มาเหรอ
ลุงจะให้อ๋อเอาไปแลกเป็นเงินใช้
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเอาไปให้ออกไปแลกเป็นเงินเอาไว้ใช้
รู้จักด้วยเหรอว่าเอาไปแลกเป็นเงิน
มีมี มี มีตุ้มหู
ตั้งหู อืม
มีอะไรสวยๆลุงมี
กำไร
ลุงได้มาจากการทำงาน
ทำงานเหรอ
มีกระทาด้วย
มีกำไรเท้าด้วย
มีสร้อยสวยๆ
ลุงก็เก็บไว้ใช้เถอะ เอาไว้ใช้ข้างในนั่นแหละ
ลุงไม่รู้จะใช้อะไรนะ หรือว่าพี่ออสสำคัญกว่า
ไม่เป็นไรลุงหนูไม่เอานะ ไม่ต้องเอามานะ หนูมีเยอะแล้ว หนูไม่เอาแล้ว ลุงคิดถึงที่นอนเก่าไหมนะที่นอนเก่าลุงพังหมดแล้วนั่นน่ะ
อ่า อ่าลุง ที่นอนลุงไม่เหลือแล้วนะพังหมดแล้ว
น้ำพัดหมดแล้วอืม
เดี๋ยวลุงเดินไปดูก่อนนะ
เออได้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  ลุงเดี๋ยวขากลับมาเอาผักด้วยนะ
ได้ได้ไปกันลุงไหม
ไม่เป็นไรลุง โอเคงั้นเดี๋ยวต้องปิดคลิปแล้วแหละเพราะว่าถ่ายมาค่อนข้างที่จะยาว หนูมีขนมมีไอ้นี่มาให้ลุงด้วย ขน
ไหน
ขนมกับผักอยู่ในกระเป๋า
ขอบคุณมากๆเลยนะขอ
โอเค จ้ะเดี๋ยวลุงไปเดินไปดูที่นอนกันก็ได้แล้วก็กลับมาเอานะ โอเค
นอนลุงมีแต่น้ำเลย น้ำเตะเลย
ลุงก็ไปดูที่นอนเก่านะ นู่นลุงอยู่ข้างหลังนะจริงๆแล้วอะลุงดู
ได้แล้ว
ความเรียบร้อยอยู่ข้างหลัง หลายคนก็คงสงสัยนะเอ่อองครักษ์ทำหน้าที่อะไรเขาก็ดูแลผืนป่านี่แหละทุกคนไม่ให้ พวกนายพรานหลงเข้าไปในเมืองเขาอย่างเงี้ยอืม เพราะเมืองเขาก็อยู่แถวๆนี้เนาะ ลุงก็บอกว่ามาที่นี่บ่อยมากเลยไม่เจอออมสักทีนะ เขาโทรศัพท์มาให้พี่
โอ้คิดถึงคุณที่ที่นี่
เปิดไม่ติดเลยนะ
ไม่อยู่นานแล้ว
ลองเปิดไปแล้วไม่ติดน่าจะแบตหมด
ยังไม่เดิม แต่เจอมือเดินเลย
ท้องฟ้าสวยเหมือนเดิมเลย
อ่าเอานะ ถ้าขอไม่มาเจอลุง ลุงก็ต้องอยู่เหมือนเดิมไปตลอด
เขาว่าถ้าออกไม่มาเจอลุงลุงก็ต้อง
มากเลย
ก็ต้องอยู่เหมือนเดิมไปตลอด ลุงเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วนะหนูมานานแล้ว
น้ำเย็นมากเลย
ลุงพูดเก่งขึ้นเยอะเลยพี่พี่ พูดเก่งมาก จะไปเตรียมของมาให้ลุงก่อน ได้กลับ ลุง เดี๋ยวหนูกลับแล้วนะ หนูกลับแล้ว อยู่กับลุงได้ไม่นานนะพี่พี่เพราะว่าเดี๋ยวเราค่ำมืดก่อนรอ ป่ามันรกแล้วมันหลงทางง่ายเนาะ ทางเข้าทางออก
เอาการเหรอ
กลับแล้วลุง
การเหรอ
ใช่ใช่
ไปทางดีๆให้ลุงไปส่งไหม
ไม่เป็นไรจ้า หนูกลับได้
ลุงคิดถึงที่นี่มากเลย
เออลุงคิดถึงลุงก็มาที่นี่บ่อยๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอลุงก็ดูแลแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
พอดีว่าวันนะ ออกมาเจอลุงนะ แล้วลุงก็ไม่ได้ถึงอย่างนี้หรอก
โอ้ยไม่เกี่ยวกับหนูหรอกลุงเลือกเอง
แกสิ
หนูแค่มาช่วยนิดๆหน่อยๆหนูไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ
เราทำให้ลุงได้เจอพวกเขา ตอนแรกลุงก็กลัว แต่พอเขา โอ้ยควาจีลูกเข้าไปมาก็ สบายจริง
โอเคลุงเดี๋ยวผักหนูวางไว้นี่นะ
ๆลุงเข้าใจไหม
เอามีถั่ว แล้วก็เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะลุงเออลุงลุงลุงแป๊บนึงลุงแป๊บนึงกอดไม่ได้นะลุงหนูเป็นผู้หญิงกอดไม่ได้
ใจดี เข้าใจมากเข้าใจมาก เข้าใจมาก ลูก
กอดไม่ได้เราเป็นผู้หญิงลุงเป็นผู้ชาย
ลูก ดีใจที่ลูกช่วยเหลือลูก
อ๋อ ดีใจจับมือจับมือดีใจอย่างนี้อืม
เข้าใจนะ
เอออย่างนี้พอ
เข้าใจ
โอเคนะ
ลุงขอโทษลุงขอโทษ
เออ
ลุงดีใจมาก
ลุงทำกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เรียบร้อยดูไม่ดี
ลุง ลุงเหรอเหมือนออกเป็นลูกหลานลูก
เออหนูเข้าใจ ลุงหนูมีแฟนแล้วนะ
ชื่ออะไร
คน ลุงเคยเจอไหม
หาบอกชื่อหน่อย
ชื่อ ไม่ให้ไม่บอกดีกว่าให้ให้ลุงทาย
อืมลุงจะรู้ไหม
ที่เป็นผู้ชายที่ที่มีแฝด
โอ้ ที่ลูกเคยมาเจอลุงมาก่อนเปล่าวะ
เจอไหม
เคยเจอหรือเปล่าวะ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวพามาแนะนำตัวนะ
ฮะ
อืม
ได้ได้ได้ ได้เลย
หาอะไรอะลุง
ลุงจะสร้างบ้านต้นไม้ตรงนู้น
อ๋อสร้างบ้านต้นไม้ข้างหลังนู่น
ใช่
เออ
สวยสวย
โอเค กลับแล้วนะอย่าลืมเอาผักไปด้วย
อืมไปดีๆ
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
บาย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  เจอกันนะ
อ่ะขนมเดี๋ยวขนมมาให้กินก่อน
ขอบใจมาก
ขนมอยู่ในถุงผักนะ
อืมอืม
ก็ เอาผักไปกิน เอาไปให้คนที่ในเมืองลุงก็ได้นะ
อืม
ไป เดี๋ยวคนดอมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละก็วันนี้มาเจอลุง ได้มาเจอหน้าลุงก็พอละเนาะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากเอาผักมาให้ลุง อาจจะไม่ได้แบ่งให้ท่านชีปะขาวเนาะเพราะออมตั้งใจเอามาให้ลุงเนาะทุกคน
อืม
ไว้โอกาสหน้าออมจะติดไม้ติดมือมาเนาะเผื่อเจอท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์จะได้ถวายได้ โอเคลุงเดี๋ยวลุงกลับยังเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย
เออระวังผักเหี่ยวนะเอากลับไปในเมืองก่อนก็ได้นะ
อืม ได้ได้ได้
โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
มีคนมามีคนมาไป ใครมาไม่รู้ไป
ใคร ไปไป